ร่วมถกร่วมซักโดย Isuzu Mu X
กลับมาที่ยิ่งถกกนกซักครับท่านผู้ชมครับเอาละฮะก็ตั้งหน้าตั้งตารอในช่วงนี้นะครับรอว่าคำถามที่ท่านส่งมาทั้งทางจดหมายไปรษณียบัตรทั้งทาง Facebook นั้นจะถึงคิวของเราหรือยังนะฮะก็รอฟังไปบางทีไม่ใช่คำถามเราแต่ว่าคำถามท่านอื่นก็มีประโยชน์นะก็ฟังไปได้
ใช่ค่ะ
นะครับจาก Facebook นะครับเข้ามาใช้ชื่อ Facebook ว่า พี เจ ป้อมนะฮะช่วงนี้อาจารย์คะเห็นตามเทคตามผับ ร้านเหล้าจัดโปรโมชั่นปาร์ตี้ชุดนักเรียนชุดนักศึกษามีทั้งชุดลูกเสือเนตรนารีด้วย ให้นักเที่ยวนักดื่มใส่ไปเที่ยวกันใครใส่ชุดเข้าร้านก็จัดโปรฟรีตัวนั้นฟรีตัวนี้เห็นแล้วรู้สึกมันไม่เหมาะไม่ควรเลยคือไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งกับการจัดโปรโมชั่นแบบนี้หรือทางรายการยิ่งถกกนกซักเห็นว่ายังไงคะมันควรยังไงคะอาจารย์คะ
มันก็เป็นเรื่องปกติของการจัดนะคะ การตลาด
ฮะ ปาปาร์ตี้ชุด
อย่างเช่นวันวาเลนไทน์ใครใส่ชุดสีชมพูเข้ามาก็เข้าฟรีได้ drink ฟรีอย่างเงี้ยนะคะอ่าวันฮาโลวีนใครแต่งตัวเป็นผีเข้ามา
อ่า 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 อ่า
อ่าเข้าฟรี
อืม
แล้วจะแปลกอะไรล่ะวันนี้แต่งชุดนักเรียนมาฟรี
ชุดนักเรียนนะอาจารย์
ทำไมก็ฉันถ้าสมมติถ้าฉันแต่งชุดนักเรียนฉันก็จะหากระโปรงสีน้ำเงินมาใส่ใส่เสื้อสีขาวผูกคอซองก้าวแกะสองข้างฉันก็เดินเข้าไปฉันก็ฟรีแล้วดูน่ารัก
ชุดนักเรียนมันควรจะเป็นชุดที่คล้ายๆกับมันศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่ามันมาอยู่ในสถานที่
คิดมากไปเปล่าชุดนักเรียนฉันไม่ได้ปักเน่เออถ้าฉันปักชื่อโรงเรียนด้วยสิฉันมีความผิด
ฮะ อ๋อไม่ได้ปักเหรอ
อ้าวชุดนักเรียนทำไมล่ะก็ปลอมๆเป็นยูนิฟอร์มทำไมล่ะ
อ๋อให้ดูรวมๆขาวๆน้ำเงินน้ำเงิน
ใช่แต่บางชุดอะเล่นไม่ได้นะถ้าสมมติใส่ชุดสีขาวแล้วเอาหมวกพยาบาลมาใส่แล้วก็มีเครื่องหมายกาชาดด้วยติดคุกนะยะ
เคยเจอมาแล้วนะ
แล้วเครื่องหมายตำรวจจะไปซื้อดาวซื้อชฎามาแปะเองโอ้เดินไปเป็นในพลว่ะติดคุกนะคะคุณ
อืม มันเหมาะสมไหมอาจารย์ใส่ชุดนิสิตนักศึกษานักเรียนเนี่ย
เดียนคิดว่ามันเป็นความสนุกเฉพาะกลุ่มค่ะคุณอย่าไปคิดมากแต่ถ้าเมื่อใดคุณเห็นเขาใส่ชุดนักเรียนแล้วมีปักด้วยแล้วก็ใส่ชุดตำรวจใส่ชุดพยาบาลอย่างที่เดียนพูดอันนี้มีความผิดทางกฎหมายค่ะ
มาถ้ามีปักคือมีปักแบบโรงเรียนชื่อดังอย่างเงี้ยนะตัวย่อ
เอาแค่ใกล้เคียงอะไรอย่างเงี้ยก็ปล่อยเขาไปเถอะค่ะ
ชุดมันก็บอกอยู่แล้วชุดนักเรียนจะมันไม่ใช่ชุดกินเหล้าชุดไปเที่ยว
ชุดนักเรียนเดียนใส่กางเกงขาสั้นกับเสื้อสีขาวตัวหนึ่งก็ไม่ได้เหรอคะ
แล้วชุดนักเรียนเนี่ยถ้าเกิดใส่ไปในแหล่งแบบนี้เนี่ยมันก็จะสั้นมันก็จะคับติ้วใช่ไหมอาจารย์
เปล่าฉันไม่ได้คิดเยอะขนาดนั้นหรอก
อายุก็ต้องห้ามเป็นเด็กนะฮะอายุก็ต้องแบบบรรลุนิติภาวะขึ้นไปนะฮะ
ใช่
มันไม่ได้อยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ
นี่นะฮะ
ถามกนกหน่อยสิคะที่ประเทศญี่ปุ่นนะกนกไปเที่ยวบ่อยเลยกับอาซออ่ะ
ทำไมฮะ
ที่ญี่ปุ่นเขามี sex shop กนกก็เดินเข้าไปในร้านมีชุดนักเรียนหรือเปล่าล่ะ
มี
เห็นไหม
มี
แล้วบางชุดเป็นช็อกโกแลตกินได้ด้วยกัดได้ด้วยมีใช่ไหม
<laughs> อาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฉันว่า
ที่ที่ ที่ผมเข้าไปดูเนี่ยผมดูเพราะเป็นนักข่าวอยากจะเข้าไปดูเป็นยังไง
อ๋อนึกว่าซื้อมาแล้วก็ให้ใครใส่บ้าง
ต้องตอบตรงนี้ต้องให้เคลียร์คัดก่อนไม่งั้นเดี๋ยวอาจารย์ยิ่งศักดิ์โอ้โหเอาไปแบบโอ้โหไปต่อยอด
แต่จริงๆที่ต่างประเทศนะคะการแต่งชุดแม่ชีบ้างการแต่งชุดพยาบาลบ้างแล้วก็ทำหน้าที่ต่างๆเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เรียนถือว่าบางทีบางคนเขาไม่ได้ใส่ใจกับการให้น้ำหนักตรงนั้นค่ะ
โอ้ เออใช่ เออเออ
เขาถือเป็นเรื่องสนุกแล้วก็ขบขันมีประเทศเดียวนะคะในโลกใบนี้เดียนว่าคงเป็นประเทศไทยอะค่ะ
ที่
ที่ชุดต่างๆย่อมนำมาซึ่งความว่าศักดิ์สิทธิ์ของแต่ละชุดเราเป็นคนให้เกียรติกับคำว่ายูนิฟอร์มค่ะประเทศเราเป็นประเทศของการให้เกียรติคนค่ะบางประเทศยูนิฟอร์มเขาเอามาใส่กันเล่นๆจนเสียหายธงชาติยังเอามาตัดเป็นบิกินี่บ้างมาเป็นกางเกงในบ้างเป็นยกทรงบ้างประเทศเราไม่เคยทำไงคะ
อืมอืม อืม ไม่ได้
เพราะฉะนั้นเราอย่าไปว่าเขาเลยค่ะใครเขาจะทำอะไรบ้างเอาเป็นว่าเรายังคงภาคภูมิใจที่เราให้เกียรติกับคำว่ายูนิฟอร์มค่ะ
แม้ว่าบางทีในร้านเหล้าผับบาร์ทั้งหลายเนี่ยจะมีโคโยตี้ใส่ชุดนักเรียนนักศึกษาเนี่ยเต้นแบบโอ้โห
ถ้าเราคิดว่านั่นคือการแสดงก็คือการแสดงไหมคะ
อืม
เหมือนกับตลกเอาชุดนักเรียนมาใส่แล้วก็เล่นตลกขำๆให้เราดูทางโทรทัศน์ถือกระเป๋านักเรียนบ้างคุณคิดว่าเป็นการแสดงไหมคะ
อันนั้นมาแสดงตลก
แต่ถ้าเกิดว่าเขาใส่ชุดนักเรียนเสร็จแล้วเขาโชว์ร่วมเพศกันอย่างนั้นแล้วก็อันนี้เรียกตำรวจจับนะคะ
อ่าอันนี้อีกอีก
อีกเรื่องหนึ่งแล้วถ้าเกิดใส่ชุดนักเรียนแล้วก็ไปนั่งจั่วไพ่ไปเขย่าไฮโลน้ำเต้าปูปลาอยู่แล้วตำรวจจับได้ในชุดนักเรียนอันนี้ก็ต้องโดนหลายกระทงไหมคะตำความเสื่อมเสียให้กับ
อีกเรื่องนึงแล้ว เออเออ
ชุดนั้นๆเขาอีก
เออถ้าใส่ชุดนักเรียนเพื่อเข้าไปสอดรับไปรับของโปรโมชั่นฟรีหน่อยลดราคาหน่อยอันนี้ก็แล้วแต่อาจารย์ชอบไหมอาจารย์ชอบเด็ก
อ่าได้
หนุ่มๆใส่ชุดนักเรียนนักศึกษาไหม
โอ้แน่นอนสิคะมันดูเป็นวัยสดใสอะค่ะคุณกนก มีใครก็จะชอบแก่ๆแบบนี้ละคะ
โอ้โหอ๋อแน่นอนสิคะเลยใช่ไหม
ใช่คะแน่นอนสิคะ
<laughs> อ้าวละ
ไม่น่าต้องถามเรื่องแบบนี้เลยนะคะ
ขอบคุณมากนะฮะ พีเจป้อมนะฮะเดี๋ยวมอบเสื้อยิ่งถก กนกซักให้นะครับขอบคุณมาก
เอาเสื้อชุดนักเรียนเข้าไปด้วยแถมหนึ่งชุด
<laughs> วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ตัวเองก็ชอบหน้าเด็กๆสาวๆใส่ชุดนักเรียนมาโอ้ยต้องชอบแน่นอน
โอ้อาจารย์ไม่อ้อมค้อมเลยอ๋อแน่นอนสิคะ
แน่นอนสิคะ